วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ junk food ว่าอาหารอะไรที่ถือเป็น junk food บ้างเนาะ หมอจะมีให้ด้วยกัน 8 ข้อที่จะบอกว่าอาหารที่ทานเนี่ยเป็น junk food หรือเปล่า ถ้ามันตั้งแต่ 4 ข้อขึ้นไปเนาะเรียกว่าเป็น junk food แล้วยิ่งมีจำนวนข้อเยอะๆ ความเป็น junk food จะยิ่งเยอะ จริงๆแล้วถ้าเกิดนิยาม junk food ง่ายๆนะมันคืออาหารที่มีสารอาหารน้อย พลังงานเยอะมันมีความไม่สมดุลของหมวดหมู่อาหาร อาหาร 5 หมู่เนาะ การกินอาหารไม่สมดุลเนี่ย นอกจากเกิดโรคอ้วนแล้วเนาะ ยังก่อให้เกิดโรคเรื้อรังต่างๆ 8 ข้อมีอะไรบ้างที่เข้าข่ายว่าเป็น junk food ข้อที่ 1 เลย อาหารขยะจะมีแคลอรี่เยอะ เมื่อเทียบกับดัชนีความอิ่ม สมมุติว่าเรากินไอติมสกู๊ปหนึ่งแคลซัดไปแล้ว 200 อาหารที่มีแคลเยอะๆ เมื่อเทียบกับปริมาณของเขาอะกินแล้วเราไม่ค่อยอิ่มอะอันเนี้ยเข้าข่าย junk food ซึ่งบอกเลยว่าพื้นฐานของเรื่องสุขภาพนะต้องกินให้มีแคลอรี่น้อยๆ สารอาหารดีๆ สารอาหารเยอะๆ แค่ทานน้อยลงสุขภาพดีขึ้นแหละ หมออยากจะบอกว่าให้กินเนี่ยให้น้อยกว่าปกติประมาณ 20% เพราะว่ายิ่งเรากินเยอะ พอเวลาที่เราเผาผลาญเพื่อให้ได้พลังงานออกมาเนี่ย มันจะเกิดอนุมูลอิสระขึ้นมาด้วย ซึ่งอนุมูลอิสระเนี่ยแหละ มันเป็นตัวที่ทำให้ร่างกายเรามันเสื่อมลงนะครับ เพราะฉะนั้นข้อแรกเนี่ยอาหารนั้นๆแคลอรี่เยอะเนี่ยจัดเข้าข่ายว่าเป็น junk food นะครับข้อที่ 2 ไขมันสูง อาหารโดยทั่วไปเนี่ยที่มีไขมันสูง มันมักเป็นไขมันที่ไม่ดี คือกรดไขมันโอเมก้า 6 ซึ่งกรดไขมันโอเมก้า 6 เนี่ยมันก็มีอยู่ในเนื้อสัตว์อยู่ในนม อยู่ในอาหารที่มีไขมันแทบทุกอย่างแหละ การที่มันมีไขมันเยอะ มีแนวโน้มที่จะมีโอเมก้า 6 เยอะ คือทุกวันนี้หมอมองว่าเวลาเรากินอาหารเรากินของทอด เรากินอาหารผัดซะเยอะ แล้วก็เวลาเรายิ่งทานอาหารนอกบ้านเนี่ย เราก็ไม่รู้เลยว่าเขาใช้น้ำมันอะไรให้เราเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำมันต่างๆเนี่ยแหละที่น่ากลัวที่อันตรายนะครับ แล้วตัวที่อันตรายที่สุดก็คือโอเมก้า 6 กรดไขมันแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือกรดไขมันอิ่มตัว อีกกลุ่มหนึ่งคือเป็นไขมันไม่อิ่มตัว ไขมันอิ่มตัวเนี่ยเช่นน้ำมันปาล์ม น้ำมันหมู น้ำมันมะพร้าว อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัว แบ่งออกเป็น 3 กลุ่มด้วยกันเนาะ โอเมก้า 3 โอเมก้า 6 โอเมก้า 9 ตัวดีคือ 3 กับ 9 6 เนี่ยเป็นตัวไม่ดี ทีนี้ถ้าคุณไปเลือกใช้ไม่อิ่มตัวเนาะ คุณก็ต้องเลือกที่มีโอเมก้า 6 น้อยๆ เลือกที่มีโอเมก้า 3 หรือโอเมก้า 9 เยอะๆ แต่อยากจะบอกว่าในน้ำมันน่ะไม่ค่อยมีน้ำมันที่มันมีโอเมก้า 3 เยอะๆหรอกนะครับโอเมก้า 3 เนี่ยหลักๆมันอยู่ใน fish oil แล้วโอเมก้า 6 เนี่ยทำให้เกิดการอักเสบ โอเมก้า 3 ต้านการอักเสบ มันจะมีการตรวจค่าการอักเสบอย่างหนึ่งที่เรียกว่าโอเมก้า 3 ต่อโอเมก้า 6 นะครับว่าสัดส่วนมันเป็นยังไงบ้าง ปกติเราต้องการโอเมก้า 3 ประมาณ 1 ส่วน โอเมก้า 6 ประมาณ 4 ส่วน ถือเป็นสัดส่วนที่ดีที่สุด แต่พอตรวจมาจริงเนาะ คนที่กินอาหารแนว Western คือแนวตะวันตกอะสัดส่วนจะเป็น 1 ต่อ 16 ถึง 20 เลย โอเมก้า 6 มันเยอะ มากๆโอเมก้า6เนี่ยเป็นตัวพื้นฐานตัวหนึ่งที่ก่อให้เกิดการอักเสบของร่างกายทำให้เซลล์ร่างกายเราเสื่อมลงมันก็เกิดโรคเรื้อรังต่างๆขึ้นมาเวลาเรากินอาหารไม่ดีเนาะมีโอเมก้า6เยอะๆสิ่งหนึ่งที่จะตรวจเจอได้เลยในการตรวจสุขภาพเนี่ยคือค่าการอักเสบต่างๆจะขึ้นไอ้ค่าการอักเสบเนี่ยเป็นค่าที่น่ากลัวมากกว่าค่าไขมันอีกนะการอักเสบที่เยอะน่ากลัวกว่าคอเลสเตอรอลที่สูงเพราะว่าเวลาที่หลอดเลือดเราเนาะมีการอักเสบรู้ไหมว่าร่างกายเราเอาอะไรมาซ่อมร่างกายเราจะเอาคอเลสเตอรอลนี่แหละมาซ่อมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไขมันสูงคอเลสเตอรอลสูงแต่หลอดเลือดคุณไม่อักเสบไขมันมันก็ไม่ไปเกาะนะถ้าคุณคุมเรื่องของการอักเสบได้ดีไขมันมันจะไม่ไปอุดตันหลอดเลือดต้องบอกว่าตัวน้ำมันไม่อิ่มตัวนี่นะถ้ามันมีโอเมก้า6เนี่ยอย่าใช้เลยไปใช้อิ่มตัวยังดีสักกว่านะครับน้ำมันที่โอเมก้า6เยอะๆเยอะสุดเลยน้ำมันดอกทานตะวันถัดมาคือน้ำมันข้าวโพดแล้วก็น้ำมันถั่วเหลือง3ตัวนี้จะเจอในบ้านเราเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่มีวันรู้หรอกว่าข้างนอกเนี่ยเวลาทำอาหารให้เราเนาะเขาใช้น้ำมันอะไรแต่ถ้าเกิดเราจะกินของทอดนะบอกเลยใช้ไขมันอิ่มตัวดีกว่านะครับข้อที่3ถ้าอาหารนั้นๆแปรรูปเยอะๆก็จะมีแนวโน้มที่จะเป็น junk food เป็นอาหารขยะอาหารที่แปรรูปเยอะๆเนี่ยตัวที่น่ากลัวนะคือเนื้อสัตว์เนื้อสัตว์แปรรูปเนี่ยมันมีสารพวกไนเตรตไนไตรท์ในนั้นเนี่ยซึ่งจัดเป็นสารก่อมะเร็งเพราะฉะนั้นเนี่ยทานให้น้อยอย่าทานเยอะโดยเฉพาะผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยห้ามทานเนื้อสัตว์แปรรูปเนี่ยข้อเสียมันคือพลังงานเยอะด้วยไขมันเยอะด้วยเกลือก็เยอะด้วยถ้าเราเทียบกันเนี่ยเราทานไส้กรอกหมูนะขนาดสัก100 กรัมเทียบกับเรากินเนื้อหมู100 กรัมเท่ากันเนี่ยเนื้อหมูเนี่ยมันจะมีความอิ่มที่มากกว่าแล้วแคลอรี่เนี่ยมันน้อยกว่ากันเยอะเลยนะทุกวันนี้มีการจำกัดการทานเนื้อแดงนะ 400-500 กรัมต่อสัปดาห์เนาะเพราะว่าเรารู้แล้วว่าเนื้อแดงเนี่ยก่อให้เกิดมะเร็งลำไส้ถ้าเกิดเราทานเยอะๆข้อที่4น้ำตาลสูงเกลือสูงน้ำตาลเนี่ยนะเปรียบเหมือนยาพิษการกินน้ำตาลเนี่ยถ้ากินเยอะมันทำให้เกิดสาร AGE เวลามีแล้วเนี่ยมันทำให้ร่างกายมันแก่มันเสื่อมแล้วก็เกิดโรคเรื้อรังพอเวลาที่มีน้ำตาลเข้ามาแล้วเนาะพอน้ำตาลเนี่ยไปจับกับโปรตีนก็จะเกิดเป็นสาร AGE ขึ้นมาไอ้ AGE เนี่ยเนาะมันจะไปจับกับตัวรับของเซลล์มันจะกระตุ้นการอักเสบกระตุ้นการแข็งตัวของเลือดทำให้เลือดเนี่ยแข็งตัวเร็วไปลดไนตริกออกไซด์ทำให้หลอดเลือดหดตัวคิดดูซิจะเกิดอะไรขึ้นหลอดเลือดอักเสบไขมันไปแปะไปซ่อมการอักเสบการแข็งตัวของเลือดที่มากขึ้นยิ่งไปแปะไปพอกเข้าไปใหญ่เลยให้มันหนาขึ้นแล้วหลอดเลือดหดตัวนี่ไงที่มาของหลอดเลือดอุดตันเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจไม่ได้กล้ามเนื้อหัวใจตายพอมันไปอุดสมองก็เป็นสโตรกกันขึ้นมานะครับอันเนี้ยความน่ากลัวของน้ำตาลจริงๆแล้วเนี่ยตามที่เขากำหนดผู้หญิงทานได้6ช้อนชาหรือ24กรัมผู้ชายได้9ช้อนชาหรือว่า36กรัมแต่จริงๆยิ่งน้อยยิ่งดีข้อที่5ก็คืออาหารนั้นๆผ่านความร้อนสูงอาหารผ่านความร้อนสูงเนาะยิ่งทำให้เกิดเร่งให้เกิด AGE เยอะขึ้นเช่นการทอดการปิ้งย่างพวกนี้ข้อที่6คือไฟเบอร์น้อยไฟเบอร์เนี่ยมีความสำคัญต่อสุขภาพส สุดๆ ทุกวันนี้เรารู้จักเรื่องของโปรไบโอติกเป็นจุลินทรีย์ที่อยู่ในทางเดินอาหาร จุลินทรีย์ในทางเดินอาหารเนี่ยมีความสำคัญมากๆ แล้วเขามีความสำคัญกับสุขภาพแทบจะทุกระบบ ไม่ว่าจะเป็นระบบภูมิคุ้มกัน โรคที่เกี่ยวกับพวกแพ้ภูมิตัวเองต่างๆ โรคทางสมองสัมพันธ์กัน คือแทบจะเชื่อมโยงกับโรคเรื้อรังทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากสุขภาพดีต้องกินไฟเบอร์ให้ถึงนะครับ ก็คืออย่างน้อยคุณต้องกินผัก 400 กรัม แต่โดยส่วนตัวหมอเองแล้วเนี่ยหมอปั่นกิน ปั่นแบบไม่แยกกากนะ หมอกินผักวันหนึ่งประมาณ 7 ขีด หมอจะกินน้ำผักปั่นประมาณ 2 ขวดนะครับ ในขวดหนึ่งของหมอเนี่ยจะใส่ผักลงไป 330 กรัม แล้วก็มีผลไม้นิดหน่อยสัก 20 กรัม นิดเดียวเพื่อเหมือนตัดรสชาติอะข้อที่ 7 คือวิตามินน้อย พอเวลาผักผลไม้น้อยมันวิตามินน้อยตามแหละ ข้อที่ 8 ก็คือแร่ธาตุน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทานพืชผักทานธัญพืชต่างๆเนี่ยมันได้ละ 3 ข้อ ได้ทั้งข้อ 6 7 8 เลย ไฟเบอร์ก็มีวิตามินก็มีแร่ธาตุก็มีนะครับ เห็นไหมเดี๋ยวนี้กระแส plant-based มันเลยเยอะให้ทานพืชอะเป็นหลัก อาจจะยังไม่ได้จำเป็นต้องไปทานวีแกน แต่ว่าถ้าคุณกินผักน้อยนะ สุขภาพแย่แน่นอน เพราะฉะนั้นเนื้อสัตว์จะทานก็ทานไป แต่ว่าผักต้องเยอะ อย่างน้อยคือ 4 ขีด ครบแล้ว 8 ข้อเนาะที่จะบอกว่าอาหารนั้นเป็นอาหารขยะหรือเปล่า ถ้าเกิน 4 ข้อไปความเป็น junk food ก็ยิ่งเยอะนะครับ สุดท้ายฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ อย่าฝากชีวิตไว้กับหมอนะครับผม